สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ชมช่องน้าต่ายกกอกค่ะ วันนี้ช่างไฟมาแล้วนะคะ ช่างไฟมา แล้วก็มาดู ขออนุญาตถ่ายนะคะ ช่างไฟกำลังคำนวณว่าต้องเดินสายไฟไปทางไหนนะคะ
ได้ของ เท่าไหร่ เท่าไหร่
ช่างไฟช่างเหล็กมาพร้อม เดี๋ยวรอฝ้ากันก่อนนะ ช่างไฟเข้าแล้ววันนี้ วันนี้ช่างไฟช่าง ยังเหลือช่างอะไร ฝ้าเพดาน แล้วก็ช่างสแตนเลส
พรุ่งนี้จะ
ฮะ
พรุ่งนี้ช่างฝ้าจะเข้ามาแล้ว
อ๋อ พรุ่งนี้ช่างฝ้าจะเข้ามาไล่อุปกรณ์ ว่าค่าเสียหายหลายเท่าไหร่
เดี๋ยวเงินจะเข้า ไม่ใช่เงินจะออก
เดี๋ยวเงินจะออก
พรุ่งนี้อีกหนึ่งตับ ก็ลุงเฮียงอีกวันพฤหัสหนึ่งตับ แล้วคุณไม่ต้องเอาตังค์มาให้เขาไปเถอะ
ช่างไฟก็กำลังจะคำนวณว่าค่าเสียหายหลายเท่าไหร่ เราจะทำห้องนะคะ กั้นห้องแบบนี้ กั้นห้องนะ กำลังคำนวณใหญ่เลย วัดแล้ววัดอีก ช่างเหล็กก็วัด เดี๋ยวช่างไฟก็วัด ที่วัดต่างกันนะ อันนี้ช่างไฟ อันนี้ช่างเหล็ก แต่วัดเหมือนกัน วันนี้อาจจะวุ่นๆ หน่อย วันนี้อาจจะวุ่นๆ หน่อย ยังไม่ได้ขึ้นไลฟ์เลย วันนี้ยังไม่ได้ขึ้นไลฟ์สักไลฟ์เลย กาแฟไม่ถึงบ่
ไม่ดำนะ
ข้างหน้านะจะติดสามหลอด หลอดไฟ ข้างหน้าติดสามหลอด ติดหลอดไฟ แต่ว่าข้างล่างนี่ติดสี่หลอด หลอดไฟทั้งหมดน่าจะติดรวมกันน่าจะประมาณ 11 หลอดเนาะ 11 หลอด เดี๋ยววันนี้เราต้องเข้าไปเลือกสาย เอ้ย หลอดไฟ วันนี้จะต้องเข้าไปเลือกหลอดไฟ แต่ว่าพวกอุปกรณ์สายไฟหรือว่าอย่างอื่น ช่างเขาจะให้ช่างเขาเอามานะคะ ให้ช่างเขาเตรียมมาแล้วนี่ก็ช่างเขา เครื่องทำน้ำอุ่นนี่มันยังขาดอะไรบ้าง เพราะว่าเราไปซื้อมามันก็จะเป็นแบบนี้ แต่ว่าในความเป็นจริงมันต้องใช้สายอะไรอีกบ้าง ช่างเขาก็มาดูแล้วว่าจะต้องได้ซื้อสายอะไรนะอ้วน สายน้ำเข้าเพิ่ม จนจะร้อนแล้ว เขาจังสิได้อาบน้ำอุ่น <laughs> เดี๋ยวเราจะไปดูกันต่อนะ ว่าเขาทำไปถึงนี่ จะกั้นห้องแบบนี้ ตรงนี้จะเป็นประตูนะ ทุกคน ตรงนี้จะเป็นประตู 80 เซน วันนี้ช่างจะหยุดครึ่งวัน ช่างจะขึ้นโครงไว้แล้วหยุดครึ่งวันนะวันนี้ มีงานต่อ
คุยอยู่ในเจนั่นน่ะเด้อ เด้อ คุยอยู่ในเฮือนโถ คุยอยู่ในเจ
กำลังคำนวณสายไฟนะ ช่างไฟกำลังคำนวณสายไฟ
เออ ก็ห้องใน
ห้องน้ำจะติดหนึ่งหลอด ห้องตรงนี้จะติดสองหลอด รวมทั้งหมด เออ เขาไม่ลืม รวมทั้งหมด 11 หลอด
เจ็บหัวเลยเงินออก
เงินจะออกนี่ปวดหัวเลย โอ้ยบ่แม่นสิได้เอานาฬิกาเจ้าไปจำบ่ เบิดเบิดเบิดว่าซั่น โอ้ย ช่างเหล็กกับช่างไฟ ผู้จะเป็นลมอยู่นี่
ยังไม่กินข้าวอยู่
ยังไม่ได้กินข้าวอยู่นี่
กินข้าวเลย
ยัง ทำห้องใกล้จะเสร็จแล้ว นี่ก็ห้องใกล้จะเสร็จแล้วนะ รอทำกั้นนิดนึง แล้วก็พรุ่งนี้น่าจะมาติดได้ วันนี้ก็รู้สึกว่าเบาหวิวเลย แต่ยังไม่เบาเท่าไหร่ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าค่าใช้จ่ายสายไฟจะเท่าไหร่ เดี๋ยวให้ช่างเขาคำนวณ
บล็อก 2 คูณ 4
เดี๋ยวให้ช่างเขาคำนวณค่ะ
ได้เลย
มองดูช่างคิดหนัก เหมือนค่าใช้จ่ายจะเยอะขึ้น เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าค่าใช้จ่ายจะเยอะเท่าไหร่นะ เดี๋ยวยังไงสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ไปทำใจก่อนสักแป๊บหนึ่ง บ๊ายบาย